สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแบงค์อีกแล้วนะครับ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ เด็กๆดูนะครับ วันนี้คุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดให้ทำนะครับ ในหน้าที่ 27 ถึงหน้าที่ 29 นะครับ วันนี้เรามาขึ้นเรื่องของการจัดให้เป็นหมู่นะครับ อยู่ให้ถูกที่นะครับ ในใบกิจกรรมที่ 4.1 นะครับลูก คำชี้แจงนะครับ ให้นักเรียนจัดหมวดหมู่ไฟล์นะครับ ตามเงื่อนไขต่อไปนี้ นะครับ โดยที่โยงเส้นระหว่างโฟลเดอร์นะครับ ระหว่างไฟล์และโฟลเดอร์นะครับ เพื่อจัดหมวดหมู่ให้เหมาะสมนะครับ เราจะต้องโยงนะครับ โยงเส้นระหว่างไฟล์นะครับ และโฟลเดอร์นะครับ เพื่อจัดหมวดหมู่นะครับ ให้เหมาะสมนะครับ นักเรียนก็มาดูกันนะครับ ดูกันซิลูกว่าเขาให้ไฟล์และโฟลเดอร์อะไรมาบ้างนะครับ อันนี้คือไฟล์นะครับ อันนี้คือโฟลเดอร์นะครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าโฟลเดอร์เนี่ยจะเป็นรูปสีอะไรครับ สีเหลืองใช่ไหมครับ เห็นไหม จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ เป็น กล่องสี่เหลี่ยมสีเหลืองนะครับ เราเรียกว่าโฟลเดอร์นะครับ ส่วนไฟล์นะครับ ไฟล์จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้คือไฟล์ ไฟล์เนี่ยจะต้องเก็บไว้ในโฟลเดอร์นะครับเพื่ออะไรครับ เพื่อให้เราหาข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ โฟลเดอร์ก็เหมือนแฟ้มเอกสารนะลูกนะครับ เวลาที่เราจะเก็บใบงานนะครับ เราก็เก็บไว้ในแฟ้มเอกสารนั่นแหละนะครับ ถ้าเราคิดง่ายๆนะครับ ก็เหมือนโฟลเดอร์เนี่ยเหมือนแฟ้มเอกสารนะครับ ให้เราเก็บใบงานนะครับ ใบกิจกรรมต่างๆ การบ้านนะครับ แบบฝึกหัดนะครับต่างๆเนี่ยนะครับ เก็บไว้ในแฟ้มของเรานั่นเองนะครับ ก็คือโฟลเดอร์นั่นเอง นักเรียนดูนะครับ เดี๋ยวคุณครูให้ดูความหมายก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้คือใบความรู้นะครับ เรื่องไฟล์และโฟลเดอร์นะครับ ไฟล์คืออะไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เพลง1เพลงเนี่ยเขาเรียกว่า1ไฟล์นะครับ รูปภาพ1ภาพเราก็เรียกว่า1ไฟล์เห็นไหมครับ แต่ไฟล์นั้นเนี่ย นะครับ นามสกุลจะต่างกันนะครับ ทำไมถึงมีนามสกุลนะครับ เพื่อให้รู้ไฟล์นั้นคือไฟล์ชนิดไหน นะครับ ดูนะครับ ไฟล์เนี่ยต้องมีนามสกุลเห็นไหมครับ เพื่อให้เรารู้ชนิดของไฟล์ว่าเป็นไฟล์ชนิดไหนบ้างนะครับ เห็นไหมว่าไฟล์ PDF นะครับ ไฟล์ PDF ก็คือไฟล์เอกสารนะครับ เอกสารต่างๆนะครับ ก็จะมีนามสกุล .pdf นะครับ อันนี้ AVI ก็คือนามสกุลของวิดีโอนะครับ PNG ก็คือนามสกุลของรูปภาพนั่นเอง เห็นไหมว่าไฟล์แต่ละประเภทเนี่ยต้องมีนามสกุลนะครับ เพื่อบอกชนิด ของแต่ละประเภทนั่นเองนะครับนักเรียนมาดูโฟลเดอร์ครับลูก โฟลเดอร์หมายถึงอะไรนะครับ ก็คือที่เก็บไฟล์นะครับ เป็นแฟ้มเอาไว้สำหรับเก็บไฟล์นะครับ แต่โฟลเดอร์เนี่ยสามารถตั้งชื่อได้นะครับ แต่ไม่มีนามสกุล เห็นไหมว่า ไฟล์กับโฟลเดอร์เนี่ยแตกต่างกันนะครับนะ ไฟล์เนี่ยต้องมีนามสกุลนะครับ แต่โฟลเดอร์เนี่ยไม่ต้องมีนามสกุล แต่ต้องมีชื่อของโฟลเดอร์นั้นๆนะครับ เพื่อให้รู้ว่าโฟลเดอร์เนี่ยหรือแฟ้มที่เราเก็บไฟล์นั้นเนี่ย คือไฟล์ประเภทไหนนะครับ ก็เหมือนคนที่มีชื่อกับนามสกุลนั่นแหละนะครับ นักเรียนมาดูนะครับ นามสกุลไฟล์นะครับ นามสกุลไฟล์เนี่ยเพื่อให้รู้ว่าไฟล์นั้นเนี่ย เป็นไฟล์ชนิดไหนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับนักเรียนดูนะครับลูก นามสกุลไฟล์นะครับ ประเภทรูปภาพและกราฟิกนะครับ นักเรียนก็มาดูนะครับ ประเภทรูปภาพก็มีอะไรบ้างครับ .jpg นะครับ ก็คือเป็นภาพนิ่งนะครับ เช่นภาพถ่าย คนสัตว์สิ่งของต่างๆนะครับ ส่วนนะครับไฟล์ GIF นะครับ หรือไฟล์ GIF เนี่ย เป็นไฟล์ประเภทภาพเคลื่อนไหวนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้จะเคลื่อนไหวได้เป็นตัวการ์ตูนที่สามารถเคลื่อนไหวได้ นะครับ อันนี้ไฟล์ .jpg เนี่ยจะเป็นไฟล์แบบว่ารูปภาพคนนะครับ รูปภาพสัตว์สิ่งของต่างๆนะครับ หรือภาพถ่ายนั่นเองนะครับ .png คือ เป็นไฟล์ภาพนิ่งนะครับ แต่มีลักษณะของการโปร่งแสงนะครับ โปร่งแสง เนี่ยโปร่งแสงก็จะมีตะข่ายด้านหลังลูก จะเป็นลักษณะของโปร่งแสง นะครับ.bmp นะครับ เป็นไฟล์ภาพนิ่งเหมือนกัน แต่เป็น ไฟล์ภาพขนาดใหญ่นะครับ สามารถเก็บองค์ประกอบของรูปได้ครบถ้วนนั่นเอง นะครับ นักเรียนมาดูไฟล์ประเภทของ ไฟล์ประเภทเอกสารบ้างนะครับ เห็นไหมนามสกุลมีอะไรบ้างครับ .txt นะครับ คือไฟล์ประเภทธรรมดานะครับ เป็นไฟล์เอกสารธรรมดานะครับ พวก Notepad นะครับ WordPad พวกนี้นะครับ แล้วก็ไฟล์ประเภทเอกสารเหมือนกันนะครับ .docx นะครับ หรือเป็นไฟล์ประเภท Microsoft Word นั่นเอง อันนี้นะ อันนี้ก็ .pdf นะครับ เป็นไฟล์เอกสารขนาดเล็กนะครับ แต่มีคุณภาพที่สูง นะครับPowerPoint นะครับ คือไฟล์เอกสาร Presentation นะครับ แสดงงานเป็นสไลด์นะครับ พวกนี้ก็จะอยู่ในโปรแกรม PowerPoint นะครับนะ นักเรียนก็มาดูนะครับเดี๋ยวคุณครู ให้ทำเลยเนาะ นะครับนักเรียนดูนะครับอันนี้คือไฟล์เนาะเมื่อกี้นักเรียนรู้ไปแล้วว่าไฟล์คืออะไรนะครับ ไฟล์เนี่ยต้องมีนามสกุลใช่ไหมครับส่วนโฟลเดอร์เนี่ยไม่ต้องมีนามสกุลแต่ต้องมีชื่อนะครับ นักเรียนดูนะครับ รายชื่อครูนะครับเมื่อกี้รู้ไปแล้วเนาะ รายชื่อครูเนี่ยต้องเป็นอะไรลูก รายชื่อครู ระหว่างรูปภาพนะครับกับข้อมูลอันนี้คือโฟลเดอร์นะครับ อันนี้ฝั่งนี้คือไฟล์นะครับลูกฝั่งนี้คือไฟล์ อันนี้คือโฟลเดอร์นะครับ รายชื่อครูคืออะไรครับ คือข้อมูลใช่ไหมครับ เพราะมีนามสกุล dot อะไรครับ txt นะครับนักเรียนก็โยงเลยครับโยงไปหาข้อมูลเลย นะครับ โยงไปหาข้อมูลเลยนะครับ ต่อไปนะครับประโยชน์ของข้าวนะครับอันนี้เป็นโปรแกรม Microsoft Word นะครับ อันนี้เป็นไฟล์พวกเอกสารนะครับเป็นไฟล์ข้อมูลเหมือนกันประโยชน์ของข้าวนักเรียนก็โยงลงมาเลย นะครับเป็นไฟล์ข้อมูล สุนัขล่ะครับ .jpg นะครับเป็นรูปภาพ สัตว์ปีกล่ะลูกสัตว์ปีกก็เป็นรูปภาพนะครับ แต่อันนี้ GIF นะครับหรือไฟล์ GIF เนี่ย จะเป็นลักษณะของรูปภาพเคลื่อนไหวนะครับ โรคไข้หวัดนะครับโรคไข้หวัดนะครับ .pdf นะครับอันนี้ก็เป็นไฟล์ข้อมูลนะครับ แผนที่ประเทศไทยนะครับเป็นไฟล์รูปภาพนะครับ เป็นไฟล์รูปภาพนะครับ เดี๋ยวคุณครูโยงขึ้นไปก่อนนะครับ เป็นไฟล์รูปภาพ ใบกิจกรรมล่ะครับเป็นไฟล์ข้อมูลนะครับ นักเรียนเห็นไหมครับ เอาใหม่นะครับเดี๋ยวคุณครูทบทวนให้อีกรอบหนึ่งนะครับ รายชื่อครูนะครับเป็นไฟล์ ข้อมูลนะครับประโยชน์ของข้าวนะครับเป็นไฟล์ข้อมูลนะครับ สุนัขล่ะสุนัขเป็นไฟล์รูปภาพนะครับสัตว์ปีกเป็นไฟล์รูปภาพนะครับ โรคไข้หวัดนะครับเป็นไฟล์ข้อมูลนะครับ แผนที่ประเทศไทยนะครับ เป็น ไฟล์อะไรครับ เป็นไฟล์รูปภาพนะครับเป็นไฟล์รูปภาพนะครับเพราะเป็น .bmp นะครับเป็นไฟล์รูปภาพ ใบกิจกรรมล่ะ ใบกิจกรรมเป็นไฟล์ข้อมูลนะครับ ข้อมูลก็จะมี3อันนะครับมีรายชื่อครู ประโยชน์ของข้าวนะครับ แล้วก็ใบกิจกรรมนะครับอันนี้จะเป็นข้อมูลนะครับนอกนั้นก็จะเป็น ข้อมูลมีอยู่4อันทุกทีลูกมีโรคไข้หวัดด้วยนะครับอีกอันหนึ่ง ข้อมูลก็จะมีรายชื่อครูนะครับ ประโยชน์ของข้าวนะครับ โรคไข้หวัดนะครับแล้วก็ใบกิจกรรมนะครับข้อมูลจะมีอยู่4อันนะครับ เดี๋ยวคุณครูวงสีเขียวไว้เนาะ ข้อมูลมีรายชื่อครูนะครับประโยชน์ของข้าว นะครับ แล้วก็มีโรคไข้หวัดนะครับ แล้วก็มีใบกิจกรรมอันนี้จะเป็นข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับ เนาะก็มีรายชื่อครูประโยชน์ของข้าวโรคไข้หวัดนะครับแล้วก็ใบกิจกรรมนอกนั้นก็จะเป็นรูปภาพหมดเลยรูปภาพก็จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวคุณครูใช้สีฟ้าดีกว่ารูปภาพมีสุนัขนะครับมีสุนัข นะครับมีสัตว์ปีก นะครับ แล้วก็มี แผนที่ประเทศไทยนะครับอันนี้เป็นรูปภาพหมดเลย นะครับรูปภาพก็จะมี3อัน มีสุนัขสัตว์ปีกแล้วก็แผนที่ประเทศไทยนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นไฟล์ข้อมูลหมดเลยนะครับ นักเรียนเปิดไปหน้าต่อไปลูก หน้าต่อไปนะครับ ข้อที่2เขาบอกว่านะครับ เดี๋ยวคุณครูขยาย ดินสอแป๊บหนึ่งนะครับขยายขนาดดินสอข้อที่2นะครับ พิจารณาไฟล์ต่อไปนี้แล้วจัดหมวดหมู่นะครับหมวดหมู่ไฟล์ โดยกำหนดชื่อโฟลเดอร์และเขียนชื่อไฟล์ ที่อยู่ในโฟลเดอร์นั้น สามารถจัดได้น้อยกว่า4โฟลเดอร์นะครับนักเรียนดูนะครับลูก เราจะมาจัดหมวดหมู่ไฟล์กันนะครับแล้วก็มาตั้งชื่อโฟลเดอร์ด้วย นะครับเขาบอกว่าให้เขียนชื่อไฟล์ ให้อยู่ในโฟลเดอร์นั้นนักเรียนจะต้องตั้งชื่อโฟลเดอร์ด้วยนะครับ นักเรียนมาดูก่อนวิเคราะห์ก่อนนะครับ โลมานะครับโลมาเป็นอะไรลูก เป็นอะไรครับนามสกุลเป็นรูปภาพใช่ไหมครับอันนี้เป็นรูปภาพ นะครับ บัวเป็นรูปภาพนะครับ อันนี้ม้าน้ำม้าน้ำเป็นข้อมูลนะครับ เดี๋ยวคุณครูขยายเล็กนิดนึงนะครับ เดี๋ยวคุณครูขยายนิดนึงนะ นะครับเห็นชัดแล้วเนาะ คุณครูขอเปลี่ยนสีแป๊บนึงนะครับ นะครับโลมาเนี่ย โลมาเป็นไฟล์อะไรครับลูก เป็นสีแดงดีกว่า โลมาเป็นไฟล์ รูปภาพนะครับบัวเป็นไฟล์ รูปภาพใช่ไหมครับ หม้อข้าวหม้อแกงลิงเป็นรูปภาพนะครับ ปลาดาวเป็น รูปภาพนะครับ แล้วก็ควายเป็น รูปภาพอันนี้เป็นรูปภาพนะครับ ส่วนอันอื่นนะครับเดี๋ยวคุณครูใช้สีอะไรดีเนาะ สีเขียวดีกว่าม้าน้ำนะครับอันนี้เป็นไฟล์นามสกุล เห็นไหมครับเป็นนามสกุลเอกสารนะครับ ผักตบชวานะครับก็เป็นไฟล์นามสกุลเอกสารเหมือนกันนะครับ มะม่วงนะครับเป็นไฟล์ เอกสารเหมือนกันนะครับเห็นไหมนามสกุลเป็นเอกสารนะครับ PDF นะครับ อันนี้สีแดงคุณครูเป็นรูปภาพเนาะ แล้วก็สีเขียวเป็น ข้อมูลนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะลองไปทำในหน้าต่อไป นะครับนักเรียนเปิดไปหน้าต่อไปเนาะ เขาบอกว่าให้เราตั้งชื่อโฟลเดอร์ด้วยแล้วก็เขียนไฟล์ลงไปนะครับ เขียนไฟล์ลงไปนะครับ คุณครูจะตั้งชื่อเป็นอะไรดีลูก อันนี้คุณครูตั้งชื่อเป็น ข้อมูลก็ได้นะครับ ตั้งชื่อเป็นข้อมูลนะครับ เดี๋ยวขยายใหญ่นิดนึงนะครับ เป็นข้อมูลนะครับ ตรงนี้เป็นข้อมูลก็ได้นะครับ อีกโฟลเดอร์หนึ่งเป็นอะไรดีครับ เป็นรูปภาพได้ไหม เป็นรูปภาพก็ได้นะครับ นักเรียนอาจจะตั้งชื่อนะครับเป็นไฟล์ข้อมูลกับรูปภาพ ไฟล์ข้อมูลมีอะไรบ้างนะครับนักเรียนดูซิ ไฟล์ข้อมูลนะครับมีอะไรบ้างครับ มีม้าน้ำใช่ไหม มีม้าน้ำนะครับ มีม้าน้ำนักเรียนก็เขียนม้าน้ำลงไปนะครับลูก แล้วก็ดี มีม้าน้ำเนาะ มีอะไรอีกครับ อันนี้คุณครูยกตัวอย่างเนาะ นะครับมีม้าน้ำ มีผักตบชวานะครับผักตบชวานะครับ โทษทีลูกลืมเปลี่ยนภาษานะครับ ผักตบชวานะครับ ผักตบชวา .txt นะครับ อะไรอีกครับ มี มะม่วงนะครับมะม่วงอีกอันหนึ่งนะครับ มะม่วง dot อะไรครับ pdf pdf นะครับ .pdf นะครับ เห็นไหมว่า นะครับไฟล์เอกสารมีอยู่3อย่างก็มี อะไรครับ มีม้าน้ำนะครับมีผักตบชวานะครับมีมะม่วงนะครับอันนี้คือไฟล์ เอกสารนะครับ อันนี้คือไฟล์เอกสารข้อมูลนะครับอันนี้เป็นข้อมูลต่อไปแหละลูก รูปภาพมีอะไรบ้างครับ มีโลมานะครับ นักเรียนสามารถสร้างได้หลากหลายโฟลเดอร์นะครับมากกว่าคุณครูก็ได้นะครับ มีโลมานะครับ .bmp นะครับ bmp นะครับแล้วก็มีอะไรอีกครับ มีมะน้ำแล้วก็มีบัวใช่ไหม นะครับมีบัวอีกอันนึงนะครับ มีมะน้ำ มีโลมาพูดผิดลูก มีโลมานะครับโลมา อันนี้โลมาไปแล้ว ต่อไปเป็นบัวนะครับบัว dot อะไรครับ .jpg นะครับ jpg นะครับ มีบัวแล้วอะไรอีกครับมีหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะครับ คุณครูลืมไม้โทเนาะ หม้อข้าวหม้อแกงลิง นะครับ หม้อข้าวหม้อแกงลิงเป็น .gif นะครับ เป็นหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะครับ อะไรอีกอันนึงครับ หม้อข้าวแม่หม้อแกงลิงไปแล้วต่อไปปลาดาวนะครับปลาดาว ปลาดาวเป็น dot อะไรครับ png นะครับ อันสุดท้ายนะครับอะไรครับ ควายนะครับควาย ควายเป็น dot อะไรครับ .bmp นะครับ มีทั้งหมด1 2 3 4 5มีทั้งหมด5อัน นะครับ เห็นไหมครับว่า นะครับเราจะ ได้โฟลเดอร์นะครับรูปภาพกับข้อมูลนะครับ นักเรียนสามารถสร้างได้มากกว่านี้ก็ได้นะครับ นะ มากกว่า2โฟลเดอร์ก็ได้นะครับนักเรียนอาจจะสร้างเป็นโฟลเดอร์อะไรนะ เดี๋ยวคุณครูลองทำดูเนาะ นะครับอันนี้คุณครูเอาออกก่อนย้อนหลังก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าเราสร้างได้มากกว่า2โฟลเดอร์นี้ระหว่างข้อมูลกับรูปภาพเราสร้างอะไรได้อีกครับ อาจจะเป็น อะไรดีครับเป็นพืชได้ไหมมีพืชนะครับ อาจจะเป็นพืชก็ได้นะครับ เป็นพืช นะครับแล้วก็มีอะไรอีก เป็นสัตว์ใช่ไหมนะครับเป็นสัตว์อะไรอีกได้อีก สัตว์บกได้ไหม เป็นสัตว์บกได้ไหมครับ เป็นสัตว์บก สัตว์บกแล้วอะไรอีกได้อีก สัตว์น้ำได้ไหมครับ สัตว์น้ำ เป็นสัตว์น้ำก็ได้นะครับ อีกอันนึงนะครับเป็นอะไรอีก เป็นข้อมูลได้ไหม ข้อมูลก็ได้นะครับ อะไรเป็นพืชบ้างดูซิในภาพอะไรเป็นพืช อะไรเป็นพืชโลก อันนี้โอเคลูก โทษทีนะครับ อะไรเป็นพืชครับ หม้อข้าวหม้อแกงลิงเป็นพืชไหม เป็นพืชไหม เป็นพืชไหมครับหม้อข้าวหม้อแกงลิง เราก็เขียนลงไปหม้อข้าวหม้อแกงลิง หม้อข้าวหม้อแกงลิง นะครับอันนี้เป็นพืชนะครับเป็นพืช หม้อข้าวหม้อแกงลิงนะครับ .gif นะครับ หม้อข้าวหม้อแกงลิงนะครับ อันนี้คุณครูเอาไปแล้วนะหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะครับ มีอะไรอีกอะไรเป็นสัตว์บกอันนี้เอาไปแล้วนะครับ อะไรเป็นสัตว์บกนะครับ สัตว์บกควายไหม ควาย นะครับควาย .bmp นะครับ นอกจากควายแล้วอะไรอีกนะครับเอาไปแล้วนะครับ มีอะไรอีกครับ อะไรเป็นสัตว์บกมีอีกไหมไม่มีแล้วต่อไปสัตว์น้ำบ้างนะครับสัตว์น้ำเป็นโลมานะครับ โลมาสัตว์น้ำเป็นโลมานะครับ โลมา .bmp นะครับ สัตว์น้ำปลาดาวอีกไหมปลาดาวด้วยนะครับ ปลาดาวก็เป็นสัตว์น้ำนะครับ ปลาดาว .png นะครับ ตอนนี้เราได้ อันนี้แล้วนะครับปลาดาวไปแล้วนะครับ ปลาดาวแล้วก็โลมาไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปอะไรเป็นข้อมูลบ้าง ข้อมูลมีผักตบชวาเห็นไหม นะครับเพราะนามสกุลมันเป็น .txt นะครับ อันนี้ทำไมตกลงมาควายตกลงมา โทษทีนะเดี๋ยวคุณครูลบตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ แสดงว่ามันตกลงมา คุณครูลบแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นสัตว์บกนะสัตว์บก สัตว์บกนะครับ สัตว์บกเมื่อกี้เป็นควายเนาะ ควาย .bmp นะครับ แล้วข้อมูลมีอะไรบ้างข้อมูลมีผักตบชวานะครับ นักเรียนสามารถสร้างได้หลากหลายโฟลเดอร์นะครับ ตอนแรกคุณครูสร้าง2โฟลเดอร์ใช่ไหม นะครับตอนนี้สร้างเป็น4โฟลเดอร์ก็ได้นะครับ ผักตบชวานะครับ นะ.txt นะครับ แล้วมีอะไรอีกครับ มีมะม่วงนะครับมะม่วง มะม่วง มะม่วง .pdf นะครับ มีมะม่วง แล้วก็มีอะไรอีกครับ มีม้าน้ำด้วยนะครับม้าน้ำเนี่ย ทำไมเป็นข้อมูลเพราะว่ามันเป็นไฟล์เอกสารเนาะ นะครับ docx นะครับ สัตว์บกมีควายนะครับอันนี้ไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปเหลืออะไร เหลืออย่างเดียวเหลือบัวใช่ไหม บัวเป็นอะไรครับบัวเป็นพืชนะครับบัวเป็นพืช บัวเป็นพืชนะครับเขียนบัวลงไป นะครับ บัวเป็นพืชนะครับ นามสกุล .jpg นะครับ นักเรียนจะสร้างโฟลเดอร์เป็น4โฟลเดอร์แบบคุณครูก็ได้นะครับหรือ2โฟลเดอร์ก็ได้ก่อนหน้านี้เราสร้างเป็น2โฟลเดอร์ใช่ไหมครับเป็นรูปภาพกับ ข้อมูลนะครับหรือนักเรียนจะทำเป็น4โฟลเดอร์แบบนี้ก็ได้นะครับเป็นพืชนะครับพืชก็มีอะไรบ้างนะครับ พืชก็มี หม้อข้าวหม้อแกงลิงนะครับ กับบัวนะครับบัว นะครับอันนี้ก็คือได้2อย่างนะครับส่วนสัตว์บกก็คือควายเห็นไหมครับควาย สัตว์น้ำมีอะไรบ้างครับสัตว์น้ำมี ปลาดาวนะครับแล้วก็โลมานะครับ ข้อมูลนะครับอันนี้ทำไม ม้าน้ำถึงเป็นข้อมูลเพราะว่าไฟล์ด้านหลังเห็นไหมครับนามสกุลเขาเนี่ย นะครับเป็นนามสกุลเอกสารนะครับจากโปรแกรม Word นะครับ อันนี้ก็ผักตบชวานะครับทำไมไม่เป็นพืช ก็เป็นไฟล์ เกี่ยวกับไฟล์เอกสารข้อมูลนะครับ มะม่วงก็เหมือนกันนะครับเป็นไฟล์เอกสารข้อมูลนะครับ นะครับ อันนี้คือทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวคุณครูเปิดขยายใหญ่เนาะเผื่อบางคนไม่ทันนะครับ เดี๋ยวคุณครูซูมเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ น่าจะชัดแล้วเนาะ นี่นะครับนี่เนาะ นะครับพืชนะครับพืชมีอะไรบ้างนะครับมีหม้อข้าวหม้อแกงลิง มีบัวนะครับสัตว์บกมีควายนะครับสัตว์น้ำมี โลมาแล้วก็ปลาดาวนะครับส่วนข้อมูลไฟล์พวกข้อมูลก็มี ผักตบชวามะม่วงนะครับแล้วก็ม้าน้ำนะครับ นักเรียนจะสร้างเป็น2ไฟล์ก็ได้นะครับสร้างเป็น2โฟลเดอร์ก็ได้นะครับ หรือว่าสร้างเป็น4โฟลเดอร์ก็ได้แล้วแต่นักเรียนนะครับถ้า2โฟลเดอร์ก็จะมีรูปภาพกับข้อมูลนะครับแต่ถ้าเป็น4โฟลเดอร์นะครับนักเรียนอาจจะเป็นพืช นะครับเป็นโฟลเดอร์พืชนะครับ โฟลเดอร์พืชนะครับ โฟลเดอร์สัตว์บกนะครับ โฟลเดอร์สัตว์น้ำนะครับ โฟลเดอร์ข้อมูลนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ ดังนั้นนะครับคุณครูก็ขอจบนะครับ ในเรื่องของการจัดหมวดหมู่ไฟล์นะครับ ในชั่วโมงนี้นะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับ พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับนักเรียน